ครับทุกคน ก็คลิปนี้สิ้นเดือนแล้วนะ วันที่สามสิบนะครับ เอ้ยยังไม่สิ้นเดือนดิพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดเนาะ สิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับ ก็ เงินเดือนออกพรุ่งนี้นะครับ ก็วันนี้เรา กินเมนูแบบง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะครับ ก็ ในตู้เย็นผมก็มี อันนี้นะทุกคน ผมซื้อนี่ไว้ เป็นน้ำแข็ง นะ มีไส้กรอกแล้วก็ไข่นะ เนาะเออมีไข่นะครับ แล้วก็ น้ำนะ เดี๋ยววันนี้เรา จะทำเมนูนี่แล้วกันทุกคน ทอดข้าวนะครับ ครับผมก็ เรามี ลูกชิ้นเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หมูที่กินเหลือ เที่ยงนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ อันนี้ผมห่อไว้คือข้าวนะทุกคน ข้าวยังอุ่นๆอยู่ แต่ก็เริ่มเย็นแล้วล่ะนะ ก็ไข่นะครับ ไข่สองฟองนะ เหลือสำรองไว้ฟองหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ เผื่อเงินเดือนไม่เข้านะ ก็จะได้อันนี้ ก็จะได้ต้มไปซื้อมาม่ามาแทนนะ ก็เตรียม มี ภาชนะเนาะ อันนี้เป็นกล่องข้าวนะครับ เป็นกล่องข้าว ที่เขาเวฟตามร้านสะดวกซื้อทุกคนนะครับ ผมก็ สั่งมากินที่ห้องเนาะ ซื้อมากินที่ห้องนะครับ ก็ ภาชนะนะครับ เขาก็สามารถใช้ต่อได้นะครับ ผมก็เลยเอามา ล้างเนาะ แล้วก็ใช้ต่อ ได้เจ็ดเดือนแล้วมั้งทุกคนนะครับ เป็นการ เขาเรียกอะไร รีไซเคิลหรือเปล่า reuse นะครับ reuse ของใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะ นะครับ เราจะทอดข้าวกันนะทุกคน นะครับ ก็กระทะ อันนี้ก็เก็บ ข้างหลัง นะ คือผมย้ายมาเชียงรายนี่ผมเอามอไซค์ขึ้นมานะครับ ไม่ได้ใช้รถยนต์เนาะ เพราะนั้นของ ของบางส่วนก็จะเป็น เอ่อ ผมจะพกมาแบบว่าของง่ายๆให้ทุกคนนะครับ อ่า อันไหนใช้แล้วก็ทิ้ง ใช้แล้วทิ้งอะไรบางอย่างนะ เราก็ อันนี้นะครับ แล้วก็ ไว้อย่างนี้เนาะ ส่วนลูกชิ้นนะครับ ก็เมนูง่ายๆทุกคนลวกนะครับ ลวก กินนะ ผมไม่ได้ซื้อถุงดำเลยนะทุกคน นะครับ เดี๋ยว คือปรับกล้องให้แบบกว้างขึ้นนิดนึงลืมนะ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ตีไข่ ตรงนี้เอาไว้ข้างหลังก่อนแคบนะ กลัวติดขากล้องก็กลัวเดี๋ยว โอ้ย สั่นๆเลยนะทุกคน ข้าวเราก็จะได้ที่แล้ว โอเค คือเป็นการอุ่นข้าวไปในตัวนะครับ เมนูง่ายๆสิ้นเดือนเอาไว้ ข้อดีของเตาแก๊สปิกนิกแบบนี้มัน มันปลอดภัยผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยเพราะว่า แก๊สกับเตาอยู่ค่อนข้างห่างกันนะเนาะ ห่างกัน แก๊สป่องหนึ่งก็ผมก็โอ้ใช้ได้เป็นเดือนอยู่นะทุกคน นะครับ น่าจะไหม้แล้วแหละครับ พริกหน่อยสิ อืมเกือบนะ เดี๋ยวเราพักข้าวไว้ก่อน แล้วก็อันเมื่อกี้ อันนี้ก็ อันนี้นะทุกคนตัวนี้ก็เป็นภาชนะที่แบบ อะไรอะ ของเหลือเหมือนกันนะ เนี่ย เราก็ปรุงรสนะครับ ก็ ง่ายๆครับ ใส่ไป ใส่ตามชอบนะทุกคน ใครกินเค็มมากเค็มน้อยนะครับ ซอสฝาแดงจบนะทุกคนเนี่ยชีวิตผม นะแล้วก็ซ้อนซ้อนซ่อมช้อนซ่อม เหยาะน้ำน้ำนิดหน่อยนะครับ โอเค คือเมนูเนี้ยทุกคนผมคิดถึงตอนที่ตอนเด็กๆอ่ะยามที่แบบที่บ้านผมก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรเนาะพ่อกับแม่ผมก็เริ่มจากศูนย์อะไรเงี้ยคือแต่ก่อนนี่แบบโอ้ได้กินได้กินหมูเนี่ยถือว่าหรูแล้วนะที่บ้านผมนะนะครับไปเกี่ยวข้าวหน้าหนาวนี่แหละทุกคนก็จะมีก็จะเมนูนี้แหละที่ว่าพ่อชอบทำให้กินตอนเด็กๆนะตอนไปเกี่ยวข้าวนะอืมอืมอันนี้ก็มีซอสมะเขือเทศด้วยนะ <coughs> เราใส่ไข่รอบแรกไปก่อนนะครับอืมใส่ไม่ต้องหมดนะทุกคนเอาสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครึ่งหนึ่งพอวันนี้เมนูง่ายๆครับเมนูเย็นปรับมุมกล้องนิดนึงโอเคนะเมนูง่ายๆนะครับตามสไตล์นะแล้วก็มีวันนี้มีเอ่อปลากระป๋องนะครับก็เหลือนะผมตุนไว้นะชอบตุนอาหารนะครับยามสิ้นเดือนแบบนี้แหละนะเรามันเดือนชนเดือนไงพอไข่ไข่สุกประมาณนึงแล้วเราก็เอาข้าวที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับเอาลงไปนะอันนี้ก็ล้างใช้ใหม่ได้แล้วเราก็ผมผมไม่ถนัดนะผมเอาวางลงนี้ก่อนอืมไม่เป็นไรนะทุกคนไม่เป็นไรนะครับเราก็เทไข่ที่เหลือลงไปไฟไม่ต้องแรงนะทุกคนไฟไม่ต้องแรงนะครับโอเคเพิ่มหน่อยก็ดีเบาไปเนี่ยอร่อยแล้วนะทุกคนแต่ก่อนนี่ใส่แค่น้ำปลานะอันนี้ก็สกปรกก็เช็ดซะหน่อยอืมเป็นนิสัยผมไปแล้วทุกคนชอบเช็ดนะคือเตามันเล็กอะเนาะไอ้กระทะเล็กด้วยเตาเล็กด้วยนะครับก็เลยจะพลิกยากหน่อยนะ ถูกๆเลย ก็ทำทำให้สุกนิดนึงนะทุกคนนะครับ ที่จริงมันต้องเป็นแผ่นเลย นะ แต่ เตามันเล็กเนาะ <laughs> เออ เอางี้ไปก่อนนะทุกคน แนะนำว่าใช้กระทะใหญ่กว่านี้ก็จะดีนะครับ ก็จะดีมากๆเนาะ โอเค มันไม่เป็นแผ่นทุกคน แต่ก่อนนี้พ่อกับแม่ชอบทำให้กินมันจะเป็นแผ่น มันจะเป็นเหมือนข้าวจี่ทุกคน เป็นข้าวทอด อืม จะเป็นเหมือนข้าวจี่ ทำเมนูนี้แล้วคิดถึงสมัยตอนเด็กๆทุกทีเลย ตอนนี้มันกลายเป็นข้าวผัดไปแล้ว <laughs> แต่ต้องทำให้ไข่สุกนะทุกคน เนี่ยมันกลายเป็น ผมว่าน่าจะใส่ไข่เยอะเกินไปทุกคน ตอนนี้ข้าวเหนียวมันได้กลายเป็นข้าวเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ เห็นบ่เออ แต่อร่อยเหมือนกันทุกคน มันทำให้สุกแค่นั้นนะ นึกภาพข้าวจี่อะทุกคน ข้าวจี่ทอดอะนะครับ แต่ก่อนนะ พ่อกับแม่ทำให้กินบ่อยนะครับ ตอน ไปเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยทุกคน เนาะ แต่ก่อนไม่มีตังค์นะครับ แต่ก่อนไข่มัน คือ แต่ก่อนนะแม่ แม่เคยสอนผมนะ ไข่เกือบเน่าอ่ะ ยังต้องกินอ่ะ เพราะเราซื้อมาผิดนะ จริงๆนะครับ แต่ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแม่ใจร้ายหรืออะไรนะ แต่พอเราโตขึ้นมาเราถึงรู้นะครับ แต่แต่ก่อนที่บ้านผมก็ไม่ได้แบบร่ำรวยอะไรจริงๆแหละนะครับ แต่ทุกวันนี้สบายแล้วพ่อกับแม่ผม ทุกวันนี้อยากกินอะไรก็กิน อยากได้อะไรก็ซื้อนะทุกวันนี้นะ แต่แต่ก่อนนี่โอ้โหแบบลำบากจริงนะครับ เราก็ คลุกไปเรื่อยๆนะทุกคนให้ไข่มันสุกนะ อันนี้มันก็ยังไม่สุกดีนะครับ เดี๋ยวชิมนะ อืม โอเค ได้ละ ไม่เค็มมากนะทุกคน ตอนนี้เวลากี่โมงแล้ว โอเคนะ ก็ พอดีแล้วนะครับ หมู หมู หมูเดี๋ยวเทลงไปเลย ไม่ต้องอุ่น เราก็เอาลูกชิ้น ขึ้นมา ตั้ง เนี่ย นี่เราก็ ใส่ ตอนแรกผมจะทำให้เป็นก้อนนะ แต่กลายเป็นข้าวผัดไปซะแล้ว โอเค ไข่ติดกระทะทุกคน <laughs> กระทะมันเล็กกระทะสนามอ่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจจะย้ายมาเชียงรายไงทุกคน บริษัทสั่งย้ายด่วนนะ เลื่อนเอาซะตั้งตัวไม่ทันนะ ก็เลยเอาวิธีนี้ มาแบบไบเกอร์เลย อืม เดี๋ยวเพิ่มไฟ นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน นะ ปรับมุมกล้องนะครับ ประมาณนี้นะ เมนูสิ้นเดือนนะครับ ก็ เดี๋ยว เงี้ยนะครับ อืม อืม ร้อน เนาะ ร้อนนะครับ ก็ เดี๋ยวกินกับ ลูกชิ้นต้มนะครับ ก็ ง่ายๆนะ ไข่ ไข่สองฟองก็ สิบบาทนะทุกคน แล้วก็ข้าวอีก ข้าวอีกสิบบาทนะ ก็ยี่สิบนะครับ อืม แล้วก็ เอ่อ อาจจะซื้อซอสปรุงรสมาไว้อะไรเงี้ย ฝาเขียว ฝาแดง ฝาเหลือง ฝาอะไรก็แล้วแต่ชอบเนาะ นะ ก็เมนูง่ายๆนะครับ ช่วงสิ้นเดือน อืม ทอดนะ อืม อาจจะแบบเนี่ย ช่วงต้นเดือนรวยๆหน่อย มีตังค์นะครับ ไปซื้อแบบ อาหารเซเว่น อาหาร แม็กมาร์ทอะไรเงี้ย ส่วนเนี่ย เราก็ เก็บไว้นะ พวกซอส พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับ อย่าทิ้งนะ เราก็เก็บไว้เนี่ย เราก็มา adapt นะครับ อืม อันนี้ผมไปซื้อไก่ ไก่ทอด เขาให้มา นี่ ลูกชิ้นก็เดือดแล้วทุกคน อ๋อ นี่ ผมชอบตุนอันนี้ไว้ด้วยนะ ผงปรุงรสนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย พวกเนี้ยทุกคนมีประโยชน์นะ เก็บไว้นะครับ หรือเราไปซื้อข้าวกล่องเนี้ยเขาจะแถมชอบแถมพวกนี้มานะ เนี่ยพวกเนี้ยเราก็เก็บไว้นะครับ ก็ตุนไว้เงี้ยนะ ก็มีประโยชน์นะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็น้ำปลาเนี่ย เนี่ยเราไม่ต้องซื้อแล้วนะครับเนี่ยช่วงปลายเดือนเราก็มาใส่อันนี้ก็ได้เนาะ เมนูประหยัดง่ายๆช่วงสิ้นเดือนครับผม พบกันใหม่คลิปหน้ากับมอสโซล่าพาเที่ยว
นี่ทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
สวัสดีครับ
เมนูง่ายๆนะ ช่วง สิ้นเดือนครับ สู้ๆกันต่อไปทุกคนนะครับ ประมาณนี้